สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันพฤหัสครับพี่น้อง วันพฤหัสบดี วันนี้ห้ามตัดผมนะ เฮ้ยตัดผมได้ห้ามสระผมทำไมล่ะ วันพฤหัสบดีครับ <laughs> นะเอาขำๆพี่น้องวันพฤหัส โอ้พาพี่น้องมาดูเจ้า ไอ้หนุ่มซามูไรครับไอ้หนุ่มซามูไร SUMITOMO SUMITOMO SH ร้อยสามสิบครับ เอฟ หก ครับตัวนี้ เอฟ หก ครับ แกะกล่องสดๆร้อนๆเลย เอามาจากชลบุรี มาลงที่บุรีรัมย์ครับ สดๆร้อนๆเลย แม่มาไม่ทันตอนลงโรเบตนะครับ โลเบต <laughs> หรือว่าลงหัวลากนะครับ แกะกล่องมาเมื่อเช้าเลย เดินลงจากโลเบตนี่เจ็ดโมงเช้า ก็ พาพี่น้องมาชม บังเอิญว่า เซลล์ติดต่อมาครับให้มารีวิวให้หน่อย แม่ถือว่า หล่อเอาการทีเดียวครับไอ้หนุ่มซามูไร SUMITOMO S U M I T O M O SUMITOMO SH ร้อยสามสิบ เอฟ หก ตัวใหม่ล่าสุดครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม ตัน ใช้เครื่องยนต์ Isuzu สี่สูบเทอร์โบของมันเร็ว สี่ เจ เจ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้รีดม้าได้ เก้าสิบห้า ตัวนะครับ เก้าสิบห้า ตัว เป็นเครื่อง Isuzu วัดรอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ปุงกีอยู่ปุงกีห้าฟัน ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับ ศูนย์จุดหก ปุงกี ใบแท็กก็ เจ็ดสิบ เซนครับ roller เจ็ดตัวพี่น้องรองรับ การกระดก roller เจ็ดตัวแล้วก็ carrier หนึ่งตัวครับข้างบน ตัวนี้ก็ถือว่าตัวท็อปเลย จุดเด่นของเขาก็ สี่ เจ เจ เอ็กซ์ นี่ ก็เครื่อง ดีแม็ก แหละครับ ประหยัด นะครับประหยัดดี SUMITOMO ก็ประกอบที่อินโดนีเซียครับ ดูแลโดยญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จัดจำหน่ายโดย Leadway ครับ call center นะ ตัวนี้ไม่ได้ติดสายแยกมาครับ สีเขาจะออกเหลือง นี่คล้ายๆเหลืองดอกคูณก็ก็ว่าได้ครับนะหรือว่าเหลืองกล้วยหอม นะครับเหลืองกล้วยหอม ก็ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ นี่ครับ เบอร์โทร Leadway Call Center ศูนย์ แปด แปด หก แปด หก หนึ่ง หก แปด แปด นะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ หรือว่าติดต่อชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ กับ <laughs> SUMITOMO นะครับ โอ้ ดูท่อนะ ปลายท่อใหญ่มาก ปลายท่อเขาก็จะ เชื่อมติดกับฝาปิดเครื่องนะครับ เวลา ปิดแล้วก็ เสียงกระหึ่มทีเดียว ทางภาคอีสานนะครับ อยู่แถวบุรีรัมย์ก็ ติดต่อชัยชุมพลเลยครับนะ หรือว่าชัย SUMITOMO ครับนะ มีเบอร์โทรให้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม แปด หก หก นะครับ ดูรอบๆก็บั้นท้ายถือว่าสวยดีครับ อืมแต่ว่า ข้างหลังไม่มีไฟนะ นะครับไม่มีไฟ มีแต่ไฟสองหน้า ไม่มีกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันออโต้มีไหม อ๋อตัวดูดน้ำมันออโต้มีนะครับพี่น้องมี <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเก๋งพี่น้อง อ่ะดูห้องเก๋ง โอ้สวยครับสวยนี่ แกไหว้เลยนะ เอา ดอกไม้มาไหว้นะครับแล้วก็ เอาได้มามัดเพื่อเป็นสิริมงคลวันนี้ถือว่าวันพฤหัสฤกษ์ดีครับ ฤกษ์ดี ฤกษ์ดียามดี <laughs> สำหรับ SUMITOMO นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท Leadway Heavy Machinery ครับ มีศูนย์บริการติดต่อ ออยู่ประมาณ ประมาณ สิบนะครับนะไม่ว่าจะเป็น สาขาบางปะกงลำปางนครสวรรค์ขอนแก่นราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชแล้วก็อุบลราชธานีแล้วก็สุราษฎร์ธานีครับนะ อืมนี่คือคือศูนย์นะครับ หรือว่าศูนย์บริการนะครับ อ่ะ ดูภายในก็กว้างขวางดีครับ นะ SUMITOMO แล้วก็ใบแท็ก ใบแท็กยัง ยังไม่เปื้อนเลยครับพี่น้อง นะครับยังไม่เปื้อนเลย ส่วนเฟรม นะครับเฟรม เฟรมก็เชื่อมมาตัว เอ็กซ์ ดี เอาป๋าผูกได้บ่หมานบ่หมานบ่
หมานหมาน
หมานเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยให้งานหลายๆเนาะ
งานหลายๆ
งานหลาย
ตกงานจักเทื่อ จนล้นมือพุ่นละ
สายจกบ่นี่สายจกบ่
ครับ
จกเบิดมือเบิดเว้นเลย
ครับ <laughs> อันนี้ก็สายจกคือกัน
สายจกอ่ะเอา จกเบิดมือพี่น้องเด้อ อ่ะ มาดู final drive ครับนะ final drive นี่ โอเคครับโซ่ โซ่เขาใช้ อ่า นี่ครับโซ่เต็มเลย ก็อย่างว่ารถใหม่เนาะ สวยกิ๊ก อ่า roller อยู่ข้างล่างนะครับ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว นะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เปิดดู เขาล็อกไหม อ่ะ เปิดให้ดูเขาไม่มีกรองดักฝุ่นข้างบนนะครับ กรองดักฝุ่นจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ นี่ก็ อ่าชุดชุดแอร์ครับนะ นะครับ แล้วก็หม้อน้ำอยู่ฝั่งนู้น กับ ชุดอ่า หล่อเย็นไฮดรอลิกครับนะ โอ้ตัวนี้ครับ แอร์น่าจะอยู่ตรงนี้ เล็กๆครับ อืมแล้วก็ตรงนี้ด้วย แบตเตอรี่ครับอยู่ตรงนี้ ก็ โล่งดีพี่น้องโล่งดีครับนะ นี่ครับเติมน้ำ เติมน้ำตรงนี้เลยนี่ก็ที่ น้ำปั่น ล้างกระจกนะครับ โอเค เดี๋ยว เปิดให้ดูเลยครับเปิดให้ดูเลย นะจับให้หน่อยตัวเล็ก โอเคเดี๋ยวปิดไว้ อ่ะ อ่ะ ก็ ดูไปนะครับ อันนี้บรรท้ายโอ้ มีตัวเล็กด้วย เดี๋ยวพาดูปั๊มครับ ปั๊มก็น่าจะเป็น อ่า คาวาซากิครับนะ คาวาซากิ เค สาม วี เค สาม วี หกสาม ครับนี่ ตัวนี้ก็คือ กรองดักน้ำนะครับ แล้วก็ ปั๊มไม่ ไม่ใหญ่ครับนะ ตอนนี้เป็นฟิลเตอร์นี่กรองดักน้ำอยู่นี่พี่น้องนะ ดักน้ำอยู่ข้างบน ถ้าสีแดงลอยขึ้นไป ถือว่ามีน้ำปนอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็ถอดง่ายครับนี่กรอง อ่า กรองอีกชุดหนึ่ง เวลา พี เอ็ม ก็จะมีหนึ่ง แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับนะ ดู ก็ดูโล่งดีพี่น้องนะครับ เวลา maintenance อะไรก็ง่ายดี ปั๊มก็ ถือว่าสวยดีครับสวยดีออกแบบได้สวยดี เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเนาะ หรือว่า ท่านใดสนใจนี่ครับคันนี้ดาวมา รู้สึกว่าจะดาวสี่แสนนะครับ ดาวสี่แสน ส่งเดือนละ หกหมื่นกว่านะครับ อ่ะ นี่ดูเฟรม เปรี้ยครับ ส่วนปุ้งกี ปุ้งกีก็ออกแบบได้ดีครับห้าฟัน ออยู่ที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์ลูกบาศก์เมตรนะครับ ดู ก็จะไม่ต้านดี <laughs> ไม่ต้านดินนะครับ บูมอาร์มไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กนะครับ ไม่ได้เสริม นี่ อ่ะ ส่วนดูชุดค้ำกระบอกค้ำนะครับ ชุดหัวใจ เดี๋ยวพาไปข้างบนเนาะ ตัวนี้ก็มีไฟครับหลอดไฟหนึ่ง สอง แต่ว่ามีทางขึ้นดีอยู่ครับนะ ทำทางขึ้นดีอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนหน่อย โอ้ ก็จะมีที่รองครับนะ ที่รองเป็นปุ่มเพื่อกันลื่นครับตรงนี้ เดินขึ้นมา อ๋อใช่ บี ยี่สิบ อ่ะ บี ยี่สิบ เดี๋ยวยังยังไม่รับรองนะห้ามใช้นะครับ เขาเขียนไว้ อย่าเติมน้ำมันโซล่าที่ มีสิ่งสกปรกเจือปนอ๋อ อ๋อพยายามใช้ น้ำมันที่ดีๆครับนะ เอา มาดูชุดแพครับ โอ้ชุดแพนี่ ค่อนข้างจะ เยอะมากครับนะ สายเยอะ แล้วก็โป๊ะสวิง โป๊ะสวิงนี่ใช้ของเขาเขียนว่า อะไรนี่ เนปอีโก้อะไรสักอย่างนะพี่น้องแม่ภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยเก่งเลย บังเอิญไม่ค่อยได้เรียนสูงครับ เรียนแค่ชั้นสองเอง ตึกชั้นสองพี่น้อง <laughs> อ่ะ ห้องเก๋งหรือว่าหัวเก๋งนี่เปิดได้ครับนะตรงนี้ถ้าเป็นเมืองหนาว เขาอาจจะเปิดนะครับตรงนี้ อ่า เป็นอ่ะ เดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ เครื่อง อ่า สี่ เจ เจ นะครับ อ่ะโอ้โห เปิดออกมาพี่น้องเลย เอา สี่ เจ เจ อ่า จี จี สี่ เจ เจ เอ็กซ์ อ่า หนึ่ง เค เอส เอส ศูนย์ สาม Made in Japan นะครับ ใช้เครื่อง ดี แม็ก ไหม คล้ายๆกันบ่ อ๋อ นี่ครับ โอ้ อ่า โล่งดีครับ โล่งดี แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็หม้อน้ำ อ่า ใหญ่ดีครับ ใหญ่มาก ชุดระบายความร้อน นี่ใส่สีส้มครับ เทอร์โบอยู่ตรงนี้ครับนะ เล็กๆ ส่วนท่อค่าย SUMITOMO จะจะทำตัดแค่นี้ครับ แล้วก็ มาเชื่อมที่ปลาย มาเชื่อมที่ปลายตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่ะ มาเชื่อมตรงนี้ นะครับ ก็จะ ถือว่า ถือว่ามีค่ายเดียวครับที่ออกแบบอย่างนี้นะครับ ปลายท่อถ้ากรณีถอดฝาออกนี่ ฝาปิดก็จะ ท่อจะเป็นตรงตรงอย่างนี้เลยครับนะ นี่ครับ สี่ เจ เจ อ่า สี่สูบเทอร์โบ common rail ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ อ่า รีดมาได้ เก้าสิบห้า ตัวครับตัวนี้ เก้าสิบห้า นะครับ ส่วน วัดรอบก็ สองพัน รอบต่อนาที นะครับ แอร์อยู่ตรงนี้ครับ พัดลมก็ใหญ่ ของใหม่ก็ใช้ไปเหอะครับ สิบปี สบายๆ เครื่องยนต์นะ ดูแลดีๆครับ โอเคพี่น้อง ดูเครื่องดูก็สวยดีครับ โอ้ สิบห้านาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน สักครู่ครับ เดี๋ยว ต่อครับ ต่อ เดี๋ยวมีต่อ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่คุณชัย ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม แปด หก หก นะครับ หรือว่าดูที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ อ่าหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ